สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมบอบนัดเดอร์จะขอพาพี่พน้องมาย่างส้ม แลนด์มาร์คยอดฮิตของวัยรุ่นนะครับ ก็คือสะพานแสนสำราญนะครับพี่น้อง ด้านนี้ก็เป็นคอนโดของแสนสิรินะครับ สับเด้พี่น้องเอ้ย ทางด้านพี่ก็เป็นทางขึ้น สะพานแสนสำราญครับ มองนี้ก็ตั้งอยู่แถวย่านสุขุมวิทเจ็ดสิบเจ็ดครับพี่น้องก็เป็น สะพานสีดำนะครับ ทอดยาวแล้วก็ ฉากหลังก็เป็นตึกคอนโดสูงสูงนะครับ แล้วก็มีท้องฟ้าที่สวยงามนะครับพี่น้อง มองนี้ก็สามารถมาเดินเล่นชิลๆนะครับ แล้วก็ ชมวิวแล้วก็มาหาถ่ายรูปเก๋ๆนะครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ ภาพบรรยากาศก็เหมือนอยู่ต่างประเทศนะครับ มองนี้ก็เป็นที่ส่วนบุคคลเด้อ แล้วก็รถก็สามารถแล่นได้ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มองนี้ก็ถือว่าเป็นมองเหมาะที่จะมาออกกำลังกายนะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นคลองพระโขนงครับ งดงามมากครับ ภาพยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครนะครับ โอ้โหพี่น้องเบิ่งนะครับ ตึกสูงละฟ้าเลยครับ ว้าว มุมนี้สวยงามมากครับพี่น้อง งามเด้ครับ คลองพระโขนงครับ เอาพี่น้องย่างต่อเนาะ โอ้โหเบิ่งนะครับ บรรยากาศเหมือนอยู่ต่างประเทศนะครับพี่น้อง เหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ อือหือ บรรยากาศโรแมนติกมากครับ ตอนนี้ก็มี พี่น้องเพิ่นก็มาย่างออกกำลังกายนะครับ บางคนก็มานั่งถ่ายรูปนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยไปนะครับ ท้องฟ้าของกรุงเทพมหานครยามค่ำครับ สับเด้ครับ สับหรือว่างดงามนะครับ ตึกสูงลับฟ้าเลยครับ ก็มีน้องเพิ่นก็มานั่งถ่ายรูปครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นต้นไม้สีเขียวครับพี่น้อง งามเด้ครับ มองนี้ผมว่าเหมาะแก่การพาแฟนมาย่างนะครับ มาย่างชมวิวแล้วก็มาถ่ายรูปนะครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ งดงามมากครับ เหมือนต่างประเทศมากครับ ด้านพูนก็เป็นฮาบิโตะมอลล์ครับ โอ้โหพี่น้อง งดงามมากครับ ภาพบรรยากาศก็เหมือนต่างประเทศมากครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ สั่งโรแมนติกเสียกันไรนะครับ ว้าว ซับเด้ครับ ฮาบิโตะครับ สักมือนึงผมก็จะขอมาถ่ายคลิปนะครับ ถ่ายคลิปที่ห้างฮาบิโตะนะครับ พี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอเชิญเด้อ ทั้งคนไทย ทั้งคนลาวนะครับ ขอเชิญเธอมาเที่ยวส้มนะครับ ให้พาแฟนมาเดินถ่ายรูปนะครับ มาย่างจูงมือเดียวนะครับ พี่น้อง เพราะว่าหม่องนี้โรแมนติกมากนะครับ ด้านพูนก็เป็นตึกสูงครับ สูงลับฟ้าเลยครับ สะพานแสนสำราญครับพี่น้องมานะครับ งดงามมากครับ มาฝั่งตรงข้ามเนาะ ทางด้านนี้กับความกว้างก็น่าจะประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบครับพี่น้อง ด้านนี้ก็กว้างครับ ด้านนี้เหมาะแก่การมาเดินเล่นนะครับพี่น้อง มาวิ่งออกกำลังกายนะครับ การเดินทางมานี่ก็สบายครับพี่น้องกามาที่ซอยอ่อนนุชหนึ่งทับหนึ่งนะครับ หรือว่าเฮอมาที่ฮาบิโตมอนะครับ ถ้าเพื่อมารถไฟฟ้า บี ที เอส ก็เฮอมาลงที่อ่อนนุชนะครับ และก็ย่างต่อมาทางสน.พระโขนงนะครับ และก็ย่างมาทางห้างบิ๊กซีเอ็กต้านะครับพี่น้อง ห่างจากห้างบิ๊กซีก็หนึ่งร้อยเมตรครับ ตรงนี้เหมาะแก่การพาแฟนนะครับ มาย่างลิ้นนะครับ หรือว่าพาลูกพาหลานนะครับ มาถ่ายรูปนะครับพี่น้อง ช่วงเวลาที่เหมาะผมก็ขอเชิญโซนมาช่วงค่ำเด้อพี่น้อง ช่วงห้าโมงแลงนะครับ ก็เนื่องจากว่าอากาศไม่ร้อนนะครับ รถเพิ่นก็แล่นแค่สามสิบกม.ต่อชั่วโมงนะครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นคลองพระโขนงครับ ซับเด้พี่น้อง ภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของกรุงเทพมหานครนี่ครับ เมืองแห่งความสุขครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ชอบมากนะครับ โอ้โห พี่น้องไหมนะครับ เหมือนต่างประเทศมากครับ สับเด้ครับ บ่าวนัดมาครั้งแรกก็ดีใจนะครับ วันนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกในชีวิตนะครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ เหมือนต่างประเทศครับพี่น้องเบิ่งนะครับ อยากให้พี่น้องมาเห็นด้วยตาตัวเองเนาะ ว้าว มุมนี้สวยงามมากครับ งามเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ สร้างโรแมนติกเสียกะไรครับ ฮัลโหล <laughs> กลายเป็นชาวต่างชาติครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับ สับเด้ครับ บ่าวนัดก็ไม่รู้จะบรรยายแบบใดเด้อก็ต้องขอให้ภาพเล่าเรื่องนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีสาระนะครับ ว้าว ด้านซ้ายก็เป็นกอไผ่ครับพี่น้องนี่ครับงดงามมากครับ กลิ่นอายเหมือนอยู่ต่างประเทศมากครับ กลิ่นอายเหมือนอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับพี่น้อง งามเด้ครับ โอ้โหพี่น้อง งดงามมากครับด้านพุ่นก็ ตึกสูงละฟ้าเลยครับ ว้าว โอ้โหพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอเซิร์นเด้อถ้าเพื่อฟัง ก็ขอเซิร์นเธอมา เที่ยวส้มแล้วก็มาเดินออกกำลังกายนะครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยงดงามมากครับสะพานแสนสำราญครับ ผมก็เห็นพี่น้องสาวยูทูบเบอร์หลายช่องเพิ่นก็มาถ่ายทำเนาะเพิ่นก็มารีวิวนะครับวันนี้บ่าวนัทก็ได้มาแล้วครับพี่น้อง งดงามมากครับ เลี้ยวไปด้านซ้ายด้านขวากะตึกสูงละฟ้าครับ มองนี้เหมือนต่างประเทศมากครับพี่น้อง ตัวผมก็ขอเซิร์นเด้อถ้าผู้ว่างก็ขอเซิร์นเธอมาเทส้มแล้วก็ขอให้มาเดินออกกำลังกายนะครับพี่น้องหรือว่าจะพาแฟนมาถ่ายรูปนะครับ มองนี้สวยงามมากครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยวันนี้บ่าวนัทดีใจมากครับ สดชื่นมากครับพี่น้องเอาพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อขอขอบใจที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าเพื่อชอบเจอชอบใจก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สบายดีเด้อสวัสดีครับ